หนึ่งที่เราท่านประชาชนอยากรู้ในเรื่องเดียวกันนั่นก็คือ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ตึกสตง.ถล่มถูกไหมคะก็นำมาซึ่งการตรวจสอบนะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ฉะกันเดือดต้องใช้คำนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่กรรมาธิการมาตรฐานการก่อสร้างมีการเชิญผู้ว่าสตง.เข้าให้ข้อมูลเรื่องของตึกถล่มเนี่ยนะคะหน่วยงานต่างๆมากันครบค่ะแต่ที่ขาดก็คือขาดผู้ว่าสตง.ท่านไม่ได้มาเองส่งรองผู้ว่ามาจนมีการตำหนิกันกลางที่ประชุมนะคะไปดูกันค่ะ
ครับ
เป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้ ต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ จะต้องลุกขึ้นยืนนะครับ อย่างกล้าหาญ เล่าให้พวกเราฟังว่าอะไรมันเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้นะครับจะลบล้างสิ่งที่ท่าน ได้รับการกล่าวหาหรือดูถูกดูแคลนจากสังคม
นี่ค่ะ ตำหนิกันเลยนะคะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ท่านผู้ว่าสตง.ต้องใช้คำว่าเบี้ยวให้ข้อมูลอ่ะเนาะส่งรองผู้ว่ามาแทนอ้างว่าติดราชการลับที่ทำเนียบนั่นทำให้ท่านปลอดประสพสุรัสวดีประธานกมธ.มาตรฐานการก่อสร้างท่านมองว่าผู้ว่าสตง.มีความรับผิดชอบไม่พอที่ไม่มาพูดความจริงต่อกรรมาธิการและสังคมเพื่อลบล้างสิ่งที่สตง.นั้นถูกกล่าวหาก่อนให้เหตุผลเพิ่มหลังประชุมว่าเหตุที่ต้องเชิญมาเนี่ยก็เพราะว่าต้องการทราบเหตุผลของการย้ายสถานที่ก่อสร้างอาคารสตง.เดิมเนี่ย มีแผนคือจะสร้างที่จังหวัดปทุมธานีทำไมถึงต้องย้ายมาที่จตุจักรแล้วก็ต้องเสียค่าออกแบบใหม่เสียค่าจ้างออกแบบถึง2ครั้งมันแพงขึ้นกว่าเดิมด้วยรวมทั้งยังพบช่องว่างในการทำงานที่มันอาจจะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามค่ะท่านปลอดประสพท่านก็ตั้งใจว่าจะเชิญผู้ว่าสตง.มาชี้แจงใหม่ และท่านบอกว่าหรืออย่างนี้ ถ้าไม่มาจริงๆก็อาจจะไปหาถึงที่เลยนะแต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีอีกรายงานข่าวมาบอกว่าสาเหตุที่ผู้ว่าสตง.ไม่ได้ไปพบกมธ.เนี่ยเพราะว่ามีนัดให้การกับพนักงานสอบสวน DSI ที่สำนักงานสตง.อาคารเก่าย่านพระราม 6 นะคะโดยประเด็นที่สอบสวนเช่นที่มาที่ไปของการสร้างอาคารรายละเอียดในหนังสือสัญญาเอกสารจัดซื้อจัดจ้างรวมถึงการแก้แบบแปลนอาคารคาดว่าเดี๋ยววันนี้ DSI น่าจะเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนการตามหาผู้สูญหายค่ะล่าสุดเหลืออีก 11 คนค่ะซึ่งทีมค้นหาก็ตีวงแคบเหลือแค่ 3 จุดมีจุดสำคัญก็คือโซน B ค่ะซึ่งเป็นเนินติดกับตัวอาคารที่สุนัขเคนายส่งสัญญาณอาจมีร่างผู้สูญหายติดอยู่คาดว่าภายใน 2 วันนี้จะเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดจบตามแผนค่ะ
ก็ตามที่ท่านผู้ว่ากทมใช่ไหมครับบอกว่าเดี๋ยว
ค่ะ
10 พฤษภาคมนี้นะครับก็น่าจะสิ้นสุดภารกิจการค้นหาผู้สูญหายใต้ซากตึกนะครับ
ค่ะ ค่ะ